ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามผลงานของทางช่องเฮาครับ ช่อง Uc พระโคซิ่ง 101 ครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับงัวบ่ถึงหมื่นจักโตเด้อครับพี่น้องครับงัวที่เห็นอยู่นี่ผมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางโดยบ่ต้องมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นเด้อครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ที่ผมส่งให้ฟรีแล้ว ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมักถืกอกถืกใจก็โทรมาหาผมเด้อครับ ฝากเบอร์ไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างงัวตัวใดหม่องใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าตัวนั้นจุดนั้นบ่มีตำหนิแล้วก็ที่เน้นย้ำทุกๆคลิปเด้อครับพี่น้องครับ ขอความเมตตาขอความกรุณาครับพี่น้องครับอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักก็บอกผ่านแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับแต่โทรแล้วมันโทษทีครับแต่โทรแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่เอานี่เกิดความเสียหายแน่นอนครับพี่น้องครับ ออกจากบ้านย่อมมีค่าใช้จ่ายครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้บ่ว่าหลายอย่างห้างมีเรื่องราคายกราคาแยกเลยครับพี่น้องครับ มาเมืองคู่ที่หนึ่งนี่ก่อนครับ ผู้ใดหางัวผู้ไปขุนเนาะครับพี่น้องครับ เป็นงัวผู้ไทย อายุ7-8 เดือนกับลูกผสมบราห์มัน อายุขวบหนึ่งนี่ครับพี่น้องครับ ตัวแดงนี่ครับ ตัวลูกผสมบราห์มัน นี่ตัวผู้ไทยตัวสีดำนะครับพี่น้องสำหรับสองตัวนี้ก็หม่องขายครับพี่น้องครับ เอาไป 11,000พ่อครับพี่น้องครับสองตัวครับ ตัวผู้ไทยก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้อครับพี่น้องครับก็บอกพ่อแม่พี่น้องตามตรง แต่ว่าก็ได้ลูกผสมบราห์มันตัวหนึ่งอายุขวบกว่าเนี่ยนี่ครับพี่น้องครับก็ได้อายุครับพี่น้องครับ เอาไปเข้าขุนได้ครับนี่ครับนี่ชัดๆงัวบ่ได้ดื้อหรอกครับพี่น้องครับ แต่ว่างัวบ่เคยถืกเสียกับธรรมดาครับ เราสิเตือนบัดนี้หันมาเมืองแม่ลูกครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่130เนี่ยเป็นไทยกลางพื้นบ้านอีสานดังเดิมเฮานี่ครับลูกสาวอายุ5-6 เดือน แม่ทับพ่อคุ้มครองแล้วเด้อครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาครับถ้าเฮาบ่ได้ตรวจท้องเราก็บ่ได้ประกันนะครับขายในราคาแม่ลูกครับ 17,500 บาทครับพี่น้องครับบัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยกเหมือนนี้ครับพี่น้องครับ เอาไป 24,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับถ้ายกเหมือนนี้ครับ 24,000 บาทส่งฮอดบ้านฮอดซองก็ยังเก็บเงินกันครับพี่น้องครับ ครับสียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ายกก็ได้งัวสี่ตัวได้ ตัวแม่สอง รุ่นท้องแม่หนึ่งแล้วก็ตัวผู้สองครับ นี่ครับมันชัดๆครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นแนวทางเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ เพื่ออยากได้ไปเลี้ยง FC ท่านใดอยู่ไกลก็ โทรมาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับค่ารถก็ บ่ได้เก็บแพงอีหยังเวอร์วังอลังการครับพี่น้องครับซอยกันพออยู่ได้ซอยกันเติมน้ำมันนั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันชัดๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ